ดวงไม่ดีเจ๊งหมดเลยเจ๊งหาแม่เจ๊งพ่อเจ๊ง โยมดำก็มาจากกรุงเทพมาอยู่สุพรรณบุรีเช่าบ้านให้อยู่ทุกวันนี้
อืม
เดือนละสองพันทั้งน้ำทั้งไฟ
อืม
เสียใจร้องไห้มาตลอดพระอาจารย์
อืม
ร้องไห้จนกระทั่งไปวัดสวนสนต้นสนอ่างทอง
อืม
ไปทั้งน้ำตา
อืมอืม
ไปกับแม่ชีเอ้ยตอนนี้เป็นแม่ชีแล้วนะรู้จักแม่พามนงไหม
อ่าอ่า อ่า
สุพรรณิกา
สุพรรณิการู้จัก
บุญชีวงศ์ไปด้วยกันโยมดำก็น้ำตาไหลมาปี ห้า หกห้าน่ะ
อืม
ไปบวชทั้งสามเดือน
โอ้โห
ตอนนี้ได้มาเป็นล้านแล้วในบ้านที่เชียงใหม่เพราะว่าปฏิบัติธรรม
อืม
ตอนนี้โยมดำเนี่ย ทำด้วยใจจริงแต่ปากก็จะไม่ดีพูดจาไม่ไพเราะนะตอนนี้ก็
อืม
แต่อะไรให้ทุกอย่าง ตอนนี้มันก็ได้มาไง
เรียกว่าปากร้ายใจดี
อ่าแล้วก็
ใช่
สามสามเดือนที่วัดต้นสนนะพระอาจารย์ร้องไห้กับเจ้าคณะจังหวัดแทบทุกวันเลยนะแล้วก็ถวายของทุกวันผลไม้ซื้อมาใส่ไว้ในเต็นท์
อืม
เงินไม่มีมีไปแค่พันเดียว
อืม
เช่าบ้านเขาอยู่แฟนขี้เกียจ
อืม
ปากมากบ่นเก่งดาทะเลาะกันสามร้อยหกสิบห้าวัน
โอ้โห
ไปแถมว่ะ
พระอาจารย์ถือศีลโกหกไม่ได้นะ
อืม ใช่ใช่ใช่
สาเลาะกันสามร้อยหกสิบห้าวันโยมดำก็ไม่ได้คิดฆ่าตัวตายหรอกไปวัดต้นสนก็ไปบอก เจ้าคณะจังหวัดบอกว่าหลวงพ่อโยมอะทะเลาะกับผัวสามร้อยหกสิบห้าวันผัวก็ไม่มีบ้านจะอยู่แล้วก็ทะเลาะกันอยากจะมาได้
เดี๋ยวโยม โยมจะไปบอกไลฟ์ฝากกูอีก อ่ะ
ทะเลาะกันสามร้อยหกสิบห้าวันนะแล้วก็ไม่มีบ้านจะอยู่ก็เดินบ่นทั้งวันเลยเมื่อไหร่กูจะมีบ้านผัวนะนะโยมดำก็เลยไปวัดต้นสนไปหาเจ้าคณะจังหวัดบอกว่าสงสารผัวจังเลยหาบ้านให้ผัวอยู่สักหลังนึงเถอะเจ้าคณะจังหวัดก็บอกว่าจะเอายังไงอ่ะ
อืมอืม
โยมอยากได้กุฏิที่เนี่ยชายอยู่ได้ไหม แต่ที่แม่ชีในวัดก็โกหกว่าอยู่ได้เอาเงินมาแสนหนึ่งเด็
อืม
ไอ้เราก็ไม่มีตาตังนะมีไปแค่หลักร้อย
อืม
ก็เลยโดนเพื่อนหลอกบ้างตรงนี้อยู่ได้พวกแม่ชีน่ะหลอกมากที่สุดเลย หลอกก็มีเขาเล่นของไงสวดมนต์แล้วเล่นของหลอกหลอกว่าจะเอาเงินเนี่ย ซื้อกุฏิให้แสนหนึ่งเอามา
อืม
เราก็บอกต้องให้ผัวอยู่ได้นะเพราะเราสำคัญที่ผัวตัวเรามีบ้านอยู่กรุงเทพไง
รักพวกมากว่างั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่รักเกลียดมากเลย
เหรอ
พระอาจารย์เกลียดมากแต่เราจะเอาเขาไปไหนอ่ะ
อืม อืมอืม
เขาอยู่ใกล้ตัวเราเราก็ต้องพาเดี๋ยวอยู่ให้เขาก่อน ตอนนี้ลูกอะมันสบายนะมันอยู่ฝรั่งเศสมันไม่ได้ยุ่งกับเราตอนนี้ไอ้ผัว
อ๋อ โลกอยู่เมืองนอกเหรอ
ลูกอยู่ฝรั่งเศสได้แฟนฝรั่งมีลูกสองคน
อืม
ตอนนี้ไอ้ผัวมันอยู่ติดตัวเรามันทะเลาะเราทุกวันเลยพระอาจารย์เรากลุ้มใจมากเลย
อืม
เขาไปบ่นกับพระประจำประจำเลยว่าโยมนะทำไม แล้วพระอาจารย์พระเทพสุวรรณมุนีบอกไงนะ เบาเบาบ่นเบาเบาบ่นเบาเบาบ่นโอมเพียงให้โยมเบาเบาบ่นไอ้เราก็ขำนะเขาพูด
พระรู้ต้นเหตุสิว่าต้นเหตุมาจากเรานี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ใช่ป่ะเราบ่นนะนะ
เขาบอกเราไปเลือกเขาเอง
เออ
เราต้องทนเอาเราเลือกเองตอนนี้เราแต่พี่ดำมาเป็นโยมดำมาเป็นคนไม่ร้องไห้
อืมอืม
แล้วก็พูดตรงๆว่า เอาบ้านให้เขาอยู่เถอะ ตอนนี้พูดขึ้นมาญาติที่อเมริกานะเขาก็ส่งเงินมาให้ว่ามึงอยากได้กุฏินี้ผัวใช่ไหมใช่เดี๋ยวกูส่งส่งเงินให้มึงซื้อกุฏิที่อ่างทองเอาต้นสนนะนะ ซื้อกุฏิให้มึงอยู่ตรงเนี้ย แล้วมึงให้ผัวมึงเอารถแล้วกันบอกไม่เอาอ่ะผัวไปมีบ้านเชียงใหม่แล้วกัน เขาก็เลยโยมก็ไม่มีสตังค์เลยเจ๊งมาแล้วมีแค่หลักพัน
อืม อืม
โยมก็เลยบอกอ่ะญาติบอกว่าให้เงินมันไปหมื่นหนึ่งปะมันขาดมาจากเชียงใหม่ใช่ไหมญาติก็เลยให้เงินมันหมื่นหนึ่งไปเชียงใหม่